สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ 26 กันยา 2567 นะคะ วันนี้น้องๆบ้านแม่เอสนะคะ มีทั้งหมดที่พร้อมย้ายบ้านนะคะ 14 ตัว เดี๋ยวแม่เอสจะอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งก่อน ตัวผู้ก่อนเลยไหมตัวผู้ สักครู่นะ มีหลายตัว อันนี้ตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตัวผู้ปาร์ตี้ มีสี่พี่น้อง มีสี่พี่น้องนะคะทุกคน ปาร์ตี้ตัวที่สอง เป็นเขาเรียกปาร์ตี้บูมเมอร์นะคะ แล้วก็มีตัวเมียสองตัวแรกเป็นตัวผู้นะ อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียตัวที่สามตัวเมีย ตัวเมียมีสองตัว คอกนี้มีสี่ตัว ตัวเมียตัวที่สี่ต่อไปเป็นคอกสีขาวนะ มีสีส้มด้วย มีสีส้มด้วยค่ะ นี่คอกนี้ อันนี้ทางนี้จะสว่างสว่างหน่อย อันนี้ตัวผู้นะจ๊ะ ตัวผู้ตัวที่หนึ่ง ขอโทษนะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ตัวเมียสีส้ม แล้วก็จะมีออกขาว ออกปาร์ตี้นิดๆ ตัวนี้จะออกปาร์ตี้นิดๆ นิดเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเมีย สีขาวตัวที่มันมีหลายตัวนะ สีขาวนะ เดี๋ยวดูทีละตัวนะทุกคน มีใส่ตัวเมียตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวเมียตัวที่สอง ต่อไปตัวเมียตัวที่สาม อันนี้จะเป็นตัวเล็ก ตัวเมียตัวที่สาม นี่มีอีก มีอีก ตัวเมียตัวที่สี่อยู่ไหน ตัวเมีย จับมั่วซั่วไปหมดเลย นี่ น่ารักทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน นี่ น่ารักทุกคนเลย ตัวนี้ตัวอะไร ตัวเมีย ตัวเมีย น้องๆอะอยู่บางนานะเพื่อนๆทุกคน มีตัวผู้ด้วย สักครู่นะ สักครู่ <laughs> เห็นหรือเปล่า ตัวผู้ นี่ตัวผู้ ตัวผู้สีขาวมีสองตัว ตัวผู้นะ อันนี้ตัวผู้ มีอีกตัว อีกตัวหนึ่งหล่อ หล่อสุด หล่อสุดเลย นี่ ตัวนี้หล่อสุด ตัวผู้มีสองตัว สีขาวตัวผู้มีสองตัว แม่เอสมี วันนี้มี 14 ตัวที่บ้าน น้องๆอยู่หมู่บ้านเดอะแพนพัสสอน 25 บางนานะเพื่อนๆทุกคน มีอีกสองคน ลืม อันนี้เป็นพี่ใหญ่ เป็นรุ่นพี่แล้ว เป็นรุ่นพี่แล้ว ตอนนี้ออกครีมครีม อันนี้เป็นตัวใหญ่ละ อายุเยอะ อายุเยอะหน่อยนะคะ เอ๊ะพี่ใหญ่ดูสิฟูฟ่องเลย น้องๆอยู่หมู่บ้านเดอะแพนพัสสอน 25 บางนานะคะ เพื่อนๆทุกคน เบอร์โทรติดต่อแม่เอสนะคะ 0841114554 นะคะ เพื่อนๆทุกคน บ๊ายบายค่ะ